Know is I got my bros and wherever we're going, I put my bros before. I put my bros before.
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เราเจอกิจงายว่ะ รู้จักแมวไหมว่ะ <laughs> เราเจอกิจงายว่ะทุกคน เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม อยู่กับผมในรายการ FT Explosion กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นตัวของนาคอสผมมาแบกกิจงายกันนะทุกคน <laughs> ก็ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่านะก็เดี๋ยวค่อยดูท้ายเกมแล้วกันนะครับผมว่าตัวจริงหรือเปล่านะผมว่าคงไม่ใช่ตัวจริงหรอกเนาะ ถ้าจะเป็นตัวจริงคนก็ต้องพิมพ์กันเยอะแยะแล้วนะครับผมน่าจะตัวปลอมนะครับผม <laughs> ผมจะมา เล่นนาคอสโชว์กิจงายตัวปลอมกันนะครับผม <laughs> มาดูด้วยว่าผมจะโหดแค่ไหนกันเจียวนะสำหรับนาคอสใน patch นี้นะครับผมก็จะเล่นพิวๆเลยแล้วกันนะเล่นสายพิวเลยแล้วกันก็ผมเริ่มฟาร์มจากแดงนะครับผมเพราะว่าจะต้องไปจบเลน carry นะจะได้ช่วย carry ทันนะครับผมแล้ว offlane เขาเป็นตัวของ เวเลสด้วยนะผมถ้าไปจบล่างผมก็คงฆ่าไม่ได้อยู่ดีนะ งั้นไม่คุ้มนะผมก็เลย มาจบเลน carry น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะผมก็เลยฟาร์มจากแดงมานะ ช่วงต้นเกมก็จะเห็นว่าเสีย mana ค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนครับผมพยายามทำให้ตัวเองรวยที่สุดนะเล่นป่าเราต้องรวยนะผมเราจะได้แบกได้ เราจะได้แบกได้นะครับผมแต่วันจินน่าจะเดินขึ้นมาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย งัดตีครับผม ulti ไปเลยปึ๊บเฮ้ยมันพุ่งเข้าไปอ่ะ สับโดนดีต้องโดนดีต้องโดนดี <laughs> สวยสวย ตอนนี้ผมต้องหาจังหวะโอ้ยติดตันเฮ้ยได้นะ ได้นะอย่างเงี้ยสวย first blood ครับผมทีมเรา สวยงามสวยงาม เอาต่อได้เนี่ยบับเข้าไป อุ้ยอุ้ยมันยกผมว่ะต้องแลกต้องแลกต้องแลก <laughs> มันกด skill ใส่ผมแล้วอ่ะมัน skill มันจะพุ่งใส่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะ โหยังไงก็ตายอย่างกี้ตะกี้ต้องแลกนะครับผมก็แลกไปนะ ได้ดิสวยเราต้องได้หมดนะช็อตอย่างนั้น เราโคตรคุ้มเลยครับผมเกมโหช็อตตะกี้นี่แบบอย่างคุ้มเลยสกอร์ทีมตอนนี้ 4-1 แล้วนะผม ยังเอา ดูพี่กิตเราเล่นลิกเตอร์ offlane นี่ครับผม <laughs> พี่กิตตัวปลอมนะครับผมพี่กิตตัวปลอม แน่มีการ <laughs> ฉันขอวับนะขอบคุณด้วยนะ <laughs> ผมไม่แย่งพี่หรอกว่าเถอะเอ้ย จะโดนแย่งหรือเปล่า โอ้โห จีน่ากำลังไปเติมแล้วน่ะ เฮ้ย ได้เนี่ย ยกครับผม ยก2แล้วก็ออกครับผม ต้องช่วย ต้องช่วย ไม่งั้นแตก ไม่งั้นเดี๋ยวแตก เดี๋ยววิกฤตเราแตกไปได้ เดี๋ยวรู้จักแมวไหมเราแตกนะครับผม เฮ้ย ตอนนี้ผม โอ้โห ไม่มีคีปให้แท็กเลยอะ จะได้เงินเยอะๆซะหน่อย ถ้ามีคีปให้แท็กนะ โอ้โธ่ จบแล้ว นี่ก็ฟาร์มไปก่อนนะผม เราฟาร์มดีกว่าจะได้ไอเทมแบบเยอะๆเลยนะ ถ้าเรามีไอเทมเยอะนี่เราจะแรงมากเลยนะผม โอ้ ผมเบื่อ skin นี้แล้วอ่ะ ผมอยากเล่น skin สีทองทองอ่ะ <laughs> skin ที่มันปรับโมเดลมาใหม่อ่ะ มันสีทองเลยอ่ะ โอ้โห โคตรเฟี้ยว แต่ skin แดงอ่ะ มันเปลี่ยนจากแดงเป็นชมพูเลยอ่ะ แต่เอฟเฟกต์มันก็สวยดีนะครับผม แล้วช็อตนี้ยังไง เอายกไปครับผม ช้าง รอช้างหาย บัฟ โอ้โห แม่งกด ulti อีก ยังไงก็ต้องแตกแล้ววะ นี่ครับผม สวย สวนเข้าไป เฮ้ย คีร่า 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 ยก โอ้โห กดแข็งเดินหนีแล้วผม เดี๋ยวแม่งสวนผมว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง คีร่า ไฮเตะเรากด ulti ลำไป ถ้าคีร่า อุ้ย มันเจ็บอยู่นะ เราทำอะไรได้ตอนนี้ โบ๊ะเข้าไปครับ เข้าไปปาดครับผม โอ้โห โดนป้อมตีทีนึงไม่เป็นไร เอาจินน่า รอก่อน รอจังหวะดีๆครับผม skill หนึ่งมา skill หนึ่งมาแล้ว ปั๊บ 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 อ๋อ มันกดแข็ง อ๋อ ตายเอง มันกดแข็งอ่ะ โอ้โห ผมไม่คิดว่าจินน่ามันจะมีแข็งไงบ้าเอ้ย พลาดเลย เข้าไปยกแล้วมันกดแข็งใส่อย่างนี้ โอ้โห ตายเองสิครับ รออะไร แล้ว โอ้โห คีร่ามาตรงข้างล่างนะครับผม มาแก๊งเลนล่าง แล้วลิกเตอร์ครับ พี่กิตเราโดนครับ โอ้โห เหมือนจะยังรอดอยู่ครับ ตายยากจริงๆครับ สวยงาม ให้ผมฟาร์มเดี๋ยวผมเคลียร์เลนให้นะ ผมตี creep ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปเคลียร์เลนให้ ปั๊บ โอเคครับผม เราจะให้ป้อมแตกไม่ได้นี่ครับผม ผมต้องหาจังหวะ split push มั่งแล้ว แต่เลนบนเราน่าจะได้ป้อมอยู่นะ ถ้าเราไป gank ดีๆ น่าจะได้ป้อมนี่ครับผม โอ้ย คีร่า เฮ้ย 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 เปิดพี่กิจงายกูได้ไงเนี่ยฮะ โอ้โห บังอาจ บังอาจจริง ตอนนี้วิ่งเข้าไปครับ ยกครับ สวยงาม ฟาดไปหนึ่งทีครับ ulti สวนตายครับผม สวยงาม แตกหนึ่ง ตี ตียก ตี ตียก ถอยก่อนดีกว่า บุ๊บ มันมาอีกตัวหนึ่งอะ โอ้โห ฆ่ายากจริงๆ เฮ้ย ผม เวเลสฆ่าได้เนี่ย สแต็กไม่มี สวย งัดหนึ่ง ปาดยก สวย ได้มาอีกหนึ่ง อุ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห ดีที่คีมันไม่ติดทุกดอก โอ้ ไม่งั้นตะกี้ผมตายแล้ว จูครับผม จูคิงเนอร์ว่ะ <laughs> จูคิงเนอร์ว่ะ แดดไปเก็บ buff ฟ้าครับ ตีอย่างเดียว เราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านเลยนะ เราดูดเลือดเอานะครับผม คือแบบดูดเลือดกับ creep เอาอะ มันก็จะสุดยอดหน่อยๆคือแบบแทบไม่ต้องกลับบ้านอะดูดเลือดจาก creep เอา สุดจริง ก็ผมใส่ rune ดูดเลือดมาด้วยนะครับผม เขาเรียกว่าชื่ออะไรวะ ชื่อตัว E ผมจำไม่ได้นะ ผมไม่ค่อยจำชื่อ rune เท่าไหร่ แต่มันผมใส่มา5เม็ดนะครับผม แล้วก็ Assassinate อีก5เม็ดนะ มันจะช่วยให้เราดูดเลือดแล้วก็มี ความเร็วโจมตี ปั๊บปั๊บอ๋อ ให้เตะลำกันเลยทีเดียว <laughs> รีบจัดอะรีบจัดอะกลัวไม่ตาย เอาแล้วยกสวยอย่างงี้ เข้าไปยกอีโห มันล้าง buff ว่ะ กด ulti ยืนค้างเลยกู โอ้โห มันเคลียร์ creep อีกต่างหากวิบ จะห่วงป้อมไปไหน ให้ก็ได้เนี่ยโถ ทีมังกร ผมเคลียร์กลางก่อน เลนกลางได้เงินเยอะกว่า <laughs> ได้เงินเยอะกว่ามังกรอะ โอเค ไป ตีมังกรกัน เฮ้ย อย่างงี้ป้อมตีได้เนี่ย ปรับ อ๋อ น่าจะแตกครับผม เรียบร้อยครับผม เราได้ป้อมกลางมา1ตัว เฮ้ย1ตัวเฉย <laughs> ได้ป้อมกลางมา1ครับผม มา1ป้อมนะ แล้วเวเลสเอาไง จะเปิดหรือเปล่า ไม่เปิดหรอกมั้ง ตีมังกรดีกว่าครับผม เราไม่ได้ตีมังกรเลย เราต้องตีมั่งแล้ว คุณหนีจะพร้อมอีก8วินะเพื่อน ไม่มีพูนิดนา ถ้าโดนลัดก็โดนลัดนะ อย่าโทษกันนา ไม่ <laughs> มีพูนิดนา โอเค สวยงามครับผม มันมาแล้ว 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 ผมอ้อมหลังให้นะ ผมจะเก็บวิบ ยก <laughs> มันกดล้างทีอีกต่างหาก โอ้โห วิบยิงอย่างแรงเลยอ่ะ ผมต้องกลับบ้านว่ะ มันยิงแรงอ่ะ หรือไม่กลับดีวะ ผมดูดเลือดดีกว่าวะ น่าจะเลือดเต็มนะ ถือว่าฟาร์มด้วยนะผม เราไม่ควรทิ้ง buff ไว้นะ อย่าทิ้ง buff ให้มันเกิดแล้วปล่อย buff ไว้นานๆนะผม เพราะว่ามันจะทำให้เรารวยนะ ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันก็คือเราไม่ได้ตังค์อ่ะ มันเสียเวลานะผม ถ้าฟาร์มได้ก็ฟาร์มนะ แทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับผม ถ้าใส่ rune นี้มานะ ก็คือเรามีดูดเลือดในตัวก็ โอ้โห ยืนเล่นตี creep ป่าก็เลือดเต็มแล้วอะครับผม ดูดเลือดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ได้เลือดจากการฆ่า creep อีก ผมเลยยังไงเลือดก็ขึ้นมา เต็มหลอดแน่นอนนะผม ธรรมดาที่ไหน โห ตอนนี้เราเริ่มฟาร์มเร็วขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับผม โอเค เอาไปเลย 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 ผมไม่เอา ผมไม่เอา ตีไปเลย ผมให้ ผมให้ <laughs> ผมให้ โอ้โห ผมไม่ได้ใช้หรอก มา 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 มารวมกลุ่ม รวมกลุ่ม หาตัวหลงดีกว่า หาเด็กหลง อ้าว อ้าว มาดิ ปั๊บ ยกเข้าไปครับผม ปาด แล้วก็ ulti ไป โอ้โห มัน flicker กดทุกอย่างเลย โอ้โห ผมพลาดแล้วว่ะ กดทุกอย่างเลย ทั้ง flicker ทั้งอะไรใช้หมดเลยว่ะ มันเสียทุกอย่างแล้ว อุ๊ย ออก อะไรครับ อะไรครับ คีร่า คุณจะทำอะไร โอ้โห คุณทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะ คุณจะโดดใส่ผมงั้นเหรอ เขาเรียกว่าหลบแบบดิจิตอล โอเคครับผมลงไปเคลียร์ล่างดีกว่า หวังจะ split push ล่างดีกว่านะครับผม เพราะป้อมล่าง ป้อมนอกล่างเนี่ยเหลือป้อมเดียวแล้ว เราจะได้3ป้อมแล้วครับทุกคน อยู่วิเลสว่ะ เข้าไปสับได้ไหมเนี่ย โอ้โห คีปยังไม่เข้าป้อมอีก กูโดนป้อมตีฟรีอีก เฮ้ย ยกแล้ว อ๋ออะไรอะทำไมมันป้อมมันตีผมเร็วจังอะผมจะกลับบ้านแล้วนะ เฮ้ย ตีป้อมดิ กลับบ้านแล้ว ฝากตีป้อมด้วย สวยงามครับผม ก็เกมนี้ผมจะขึ้นเป็น ดาบแดงหรือคีก่อนดีวะทุกคน ต้องดูก่อนนะผม ถ้ามันปิดสกอร์ไม่ได้ผมว่าผมต้องขึ้นดาบแดงนะ แต่ว่าถ้าสกอร์มันปิดได้อะผมขึ้นคีเลยแล้วกันนะผมแบบรีด damage แรงๆกันเลยทีเดียว ขึ้นแม่งทั้งสองเลย โอเคผม เราไป gank กันดีกว่านะ เลนกลางเหมือนจะมีปัญหากันเกิดขึ้น โหเคียร่า เจ้าแอบอย่างนั้นไม่เนียนเลย ปึ๊บปึ๊บไปเอาแดงดีกว่านะผม ปล่อยแดงไว้นานไม่ได้นะ ก็ฟาร์มอย่างเดียวครับผม ยามศึกเรารบ ยามสงบเราฟาร์มครับผม นี่ปาดสอง ตี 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 สวย มันมีวิธีการฟาร์มสองกองอยู่นะผมสำหรับนาคอสแต่มัน ลำบากนะ <laughs> ตีทีละตัวน่าจะดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ของผม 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 คุณอะไร ปึ๊บปึ๊บ โยกหลบครับ ฟาดไปหนึ่งทีครับ โอ้โห โอ้โห สเต็ปดี สเต็ปดี ไอ้นี่มันเชิง ก็มาดิครับผม ก็มาดิครับ ดักพุ่ม เอ้ย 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 ช้างว่ะ เฮ้ย เฮ้ย จิน่า อ่ะ ขอสับต่อยสองที ไปละ <laughs> ขอปาดสักสองที ชิบชิบสักหน่อย เฮ้ย วิทย์ มันจะ split push อย่างงี้ อ้าว แล้วคีร่าดัก โอ้โห เรียบร้อย ชุดเดียวครับผม ปึ๊บ ยกปาด ulti ครับผม ปั๊บปั๊บ ต้องแตกแล้ว โบบา เรียบร้อย เสียป้อมครับผม ได้มาหนึ่ง โอ้ไอเตถึงก็บอกว่าลำบากมาก เอ้ย อย่างงี้ ได้ดิ ได้ดิ อย่างงี้ ได้ดิ ได้ โอ้โห ทำไมมันแรงจังอะ โอ้โห มันแรงจังเลยอ่ะ ผมตีไม่สู้ได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ผมว่าผมต้องออกดาบแดงว่ะ ไม่งั้นไม่หลอย ไม่หลอยแง่ๆเลย โอเค เลนล่างเหมือนจะมีประเด็นนี่ครับผม ผมขอ เดี๋ยวฟาร์มลงไปล่างแล้วกันนะ ก็ค่อย เฮ้ย เฮ้ย คีร่า เฮ้ย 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 เข้ามาอย่างงี้ เข้ามาอย่างงี้ ปาบเรียบร้อย แตก เข้ามาทำไม โอ้โห ลึกไปเปล่า คิดล้วง carry ผมอะหืม คุณอย่าลืมมาเดี๋ยวว่าผมมี skill mobility เยอะจัดๆเลย <laughs> skill โยกผมเยอะจัดเลย คาริจิน่า จิน่าไม่เข้าครับผม เฮ้ย buff ฟ้า เวทครับ เวทครับ รออะไร นี่ของผม โยกเข้าไป ปาดหนึ่งทีแล้วก็ยก ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห โดนลัดเฉย เอาจิน่า เอาจิน่าได้ ขอจิน่าของผม ปาดครับผม เฮ้ย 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่นกับวิบว่ะ วิบแม่ง โอ้โห ตายยากไม่พอ แม่งแรงอีก ดูเลือดก่อน โอ้โห buff แดง โอ้โห เก็บหมดทุกอย่างครับผม เวทครับ โอ้โห รวยจัดๆเลยทีนี้ ฟาร์มทั้งป่าเราและป่าเขา <laughs> เขาที่ โอ้โห จนจัดเลย กีล่านี่จนจัดเลย กีล่าเดินมา ไปไหนแล้ว เฮ้ย โอ้ย ฟาร์มเอ้ยป้อมแตกแน่นอนครับผมได้ล่างได้บนเอาคีล่ามาโยกหลบครับ ฟาด ulti โบะปั๊บโอ้โหเกือบตาย โอ้โหถ้ามันมี damage มากกว่านี้ผมน่าจะแห้งว่ะแต่เสียใจด้วยว่ะผมเวทป่าคุณหมดแล้ว <laughs> ผมเอาเงินจากป่าคุณหมดแล้วอ่ะเสียใจด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็ฟาร์มครับผม เราต้องรีบหาเงินขึ้นของอันนี้ skill เราเริ่มจ่าย skill ได้เรื่อยๆแล้วนะผม skill เริ่ม cooldown ทัน skill เริ่มเร็วขึ้นแล้วนะผมจังหวะนี้แหละนะ ตอนนี้แหละที่นาคอสมันจะโหดมากๆเลยนะผมจังหวะที่มัน skill แบบ cooldown แค่4วิ3วิอย่างเงี้ยมันจะกดได้รัวๆเลย คือแบบกดเข้าไปทำ combo นิดๆหน่อยๆรอ cooldown นิดๆหน่อยๆก็กลับมาเสร็จแล้ว โอ้ผมบอกเลยว่า ช็อตพิวครับผม เขาเรียกว่าเวลาพิวของนาคอสนะ มันจะพิวก็ต่อเมื่อแบบโอ้โหมัน up ทุกอย่างเต็มเลยครับผม แล้วก็แบบมี item นำแบบ สุดๆนะผมแล้วก็มี buff ฟ้าอยู่ด้วยนะผมบอกเลยว่าพิวจัดๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมกด ulti เฉยเอาปาดไปหนึ่งทีโอ้โหต้องโยกหลบเข้าไปแล้วก็ เอ้ยปุ๊บโอ้โหปาดไม่ได้โอ้โหตีตันหมดโอ้โห ต้องโยกหลบถอยไปนิดนึงโอ้โหแล้วสวยยิงพลังขึ้นต่อไป มันน่าจะรอดว่ะผมไปเอาตรงนั้นดีกว่าคือปั๊บปั๊บปุ๊บปัดรัดเรียบร้อยแตกคีร่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโยกหลบปาดครับผมแล้วก็ยกปุ๊บปุ๊บจุกจุกจุก จุกเฮ้ยเวเลสเวเลสเฮ้ยโอ้โหเหี้ยกูพุ่งติดโยกหลบปั๊บปุ๊บ ไม่ตายใช่ไหมดูเลือดก่อนดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน เดี๋ยวคีโอ้โหผมนึกว่าผมโดน คีร่าล็อก skill ปั๊บปาดครับผมถอย <laughs> ก็นาคอสเป็นตัวที่ตอดได้นะผมกดเขาเรียกว่าไงอ่ะกด skill 2พุ่งไปตอดนะผมแล้วก็ ออกเลย <laughs> ตอดแล้วก็หนีนะผม skill 2ขึ้นไปปาดแล้วก็ ปึ๊บปั๊บปึ๊บ ที่ผมน่าจะฆ่าเขาได้ว่ะเฮ้ยแต่มันมีจินน่าเว้ยเราจะไม่เสี่ยง เฮ้ยเฮ้ยปึ๊บปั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 ๊บเอา carry เอา carry ปั๊บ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 เอา skill 2ก็ไปติดโอ้โห skill 1ก็ได้ปั๊บโอ้โหสวยงามโอ้โหเกือบตายโอ้โห โอ้โห เกือบตายครับทุกคนโอ้คี4,000ว่ะ โคตรแรง <laughs> โคตรแรง เกือบตายว่ะโอ้ช็อตตะกี้ทำได้ไงเนี่ยโอ้เราไม่ตายว่ะทุกคน ก็นาคอสนะผมมันขี้หมูได้แล้วนะทุกคนถ้าทุกคนยังไม่รู้มันสามารถขี้หมูได้แล้วนะทั้งคนทั้งฮีโร่เลยเอ้ยทั้งฮีโร่ทั้ง creep เลยนะผมมันขี้หมูได้นะ สุดจริงบอกเลยว่ามันกลับมาแล้วนะครับผมอากิร่าน่าจะแตกหรือเปล่าเรียบร้อย ตัวเอ้ยมาดิปาดครับผมโยกหลบครับมันจะดึงเรานี่ไงเห็นไหมการหลบ skill แบบดิจิตอลปาดครับผม ulti สวนยัดหน้าเข้าไปปึ๊บปั๊บปั๊บโอเคได้ช้างมาตี กด sprint หนีเลยทีเดียว เราไปก็ได้เถอะ เฮ้ยผมตีป้อมทีเดียวแตกเลยป้าบเรียบร้อย เรียบร้อยเละเทะครับเอาเฮ้ยตายไหมน่ะ ต้องได้นะต้องได้นะเนี่ยต้องได้นะเนี่ย น่าจะแตกนะผม โบเรียบร้อยเฮ้ย carry ฮึบ ปั๊บปั๊บปาดโอ้ยไม่โดนได้ไง โอ้โหมันโดนผมปาดทีเดียวมันก็ตายแล้วอะฮะ เฮ้ยเฮ้ยปั๊บปั๊บโบโบโบ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเถอะ เอาละผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะผมโอ้โหก็มาเล่นกับกิจไงตัวปลอมนะหัวตาชนะ 50% เพิ่งขึ้นคอนได้2ครั้งโอ้โห